ราคาได้เลยนะคะราคาแรกกันได้เลยค่ะ170ค่ะ Honda CBR 650R ABS นะ รถจดปี 2023 1กไก่วแหวน 1249 BSC มีให้นะคะ ลูกค้าใช้งานมาน่าสนใจนะ 1,500 กว่าโลนะคะ เชิญชมก่อนได้เลย
ค่ะมาเลยค่ะชมต่อได้เลยสำหรับวันนี้ 170 ลูกค้า Honda ค่ะ CBR 650 ABS ค่ะรถปี 23 7ปี 23 ค่ะ BSC มีให้สำหรับวันนี้ดูชมก่อนได้นะถ้าน่าสนใจเรียนเชิญได้ค่ะ ราคาเปิดประมูลอยู่ที่ 170,000 บาท
170,000เรียนเชิญค่ะ
มาค่ะ 170,000 บาทราคานี้ลูกค้า CBR 650 ABS คันนี้มีท่านใดสนใจไหมคะ
รับได้เปิดราคาได้เลย
ไม่พันกว่ากิโล 1,500 กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้ากดได้เลยค่ะราคานี้
มาคุณลูกค้าใช้งานมายังไม่ถึง 2,000 โลเลยนะ เพียง 1,500 กว่าโลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะออนไลน์เปิดราคามาแล้วสามารถได้ตามราคาได้ระหว่างนี้ลูกค้าสามารถแข่งขันราคาได้นะคะได้มากกว่านี้เชิญได้ค่ะ170,000 บาทสู้ต่อ bid ได้ตามราคาได้เชิญได้ค่ะ170,000 บาทสู้ต่อไหมคะสู้ต่อไหมคะสามท่านด้วยกันตอนนี้กดได้กดเลยนะคะ170,000 บาทราคาตอนนี้เปิดมาแล้วสู้ต่อกดตามราคาได้2,000ราคาเปลี่ยน72,000สู้ต่อ bid ได้ค่ะ72,000 4,000สู้ต่อ bid มานะ74,000 174,000นับ1 74,000นับ 2 74,000ที่30175สู้ต่อไหมคะตามราคาได้ได้มากกว่าเชิญได้174,000นั้นลูกค้าหาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ30175สู้ต่อไหมกดได้เลยนะสี่ท่านด้วยกันตอนนี้ลูกค้ากดได้กดเลยไม่ต้องรอนะคะ174,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทราคาตอนนี้ที่30175 174,000 บาทราคานี้ออนไลน์ค่ะ นับ 6,000 ลูกค้ารีบกดได้นะข้อ3ไปแล้วพลาดนะคะ176,000สอบอีกได้ค่ะ76,000 76,000นับ1 76,000นับ 2 76,000ราคาตอนนี้ที่30450ต่อตามได้ได้มากกว่าในเรียนได้176,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทราคาตอนนี้ที่ลูกค้าออนไลน์ค่ะนับ3ไหมค่ะ
ขายค่ะ 176,000 ที่ออนไลน์ 30450 ค่ะ 30450 ประมูลได้ 176,000 บาทออนไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ